สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับผม ไปกู้ตุ้มกันอีกแล้วจ้า เมื่อวานครับจะขายของกู้ตุ้มไม่ทันนะครับ วันนี้เราไปกู้ตุ้มกัน นี่ครับใช้เวลาเดินทางไกลหน่อยนะครับผมกว่าจะถึงลูกแรกนะครับ เดี๋ยวดูกันวันนี้จะกู้กี่ลูกนะครับ จะได้มากได้น้อยเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่ครับเดินทางไกลนิดนึงนะครับผมวันนี้ แม่น้ำกว้างใหญ่นะครับ แม่น้ำสี่สายหากินได้ทั้งปีครับผม มาไปดูกันครับลูกที่หนึ่งจะได้มากได้น้อยนะครับผมวันนี้
วางไว้ตรงนี้ลูก
นี่นะครับสำหรับลูกแรกนะครับผม น้ำลงนะครับ เห็นได้ชัด นี่นะครับ กำลังทำการปลดเชือกอยู่นะครับผม มาแล้วครับลูกที่หนึ่งนะครับผม มีตัวบ่ มีกุ้งด้วย ก็เสียงพอมีตัวนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยนะครับลูกแรก โอเคไปทำการใส่อาหารและลง ต่อตรงนู้นเลยนะครับผม ย้ายที่นิดหน่อยครับ ครับผมกำลังทำการใส่อาหารลูกที่หนึ่งอยู่นะครับผม ครับทำการมัดปากและลงต่อนะครับ นี่ครับโอเค เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สองครับ ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม ลูกแรกได้นิดหน่อยเองครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ จะได้มากได้น้อยนะครับสำหรับลูกที่สองนะครับผม ครับสำหรับลูกที่สองกำลังเดินทางนะครับพอจะทิ้งระยะ ไกลกันหน่อยนะครับผม นี่ครับสำหรับลูกที่สองลงจอดจ้า นะครับลูกที่สองแล้วครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อยจ้า นะครับก็ทำการปลดเชือกปลดหลักอยู่นะครับ นี่ครับผมลูกที่สองนะครับ มาแล้ว เสียงดีนะครับผม
ไม่ต้องไป ว่ามันจะผิดตัว
มาดูกันครับว่าจะได้กี่ตัว โอ้โห โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้อือหือ ลูกที่สองนะครับ แน่นเลย โอเคได้ทำการใส่อาหารแล้วลงต่อนะครับผม ทำการใส่อาหารลูกที่สองก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สามเลยนะครับผม ไป ครับลูกที่สามนะครับ กำลังทำการปลดเชือกอยู่นะครับผม นี่สองลูกวันนี้สวยมาก ลูกที่สามกำลังขึ้นนะครับ สำหรับลูกที่สามนะครับผม ขึ้นแล้ว มาดูกันครับ ได้ตัวมากตัวน้อยนะครับผม ลูกที่สามก็เอาเรื่องครับผม แน่นเลย โอเคครับทำการลงต่อนะครับ นี่ครับผมกำลังใส่อาหารลูกที่สามอยู่นะครับ นี่ครับสำหรับวันนี้สามลูกโอ้โห เต็มลำอยู่เหมือนกัน โอเคครับ จะไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผม ไปต่อกันลูกที่สี่เลยนะครับผม เตรียมตัวลงจอดจ้า โอเคถึงแล้วจ้ะ นี่ครับลูกที่สี่นะครับผม ทำการปลดหลักอยู่นะครับ นี่ครับลูกที่สี่นะครับขึ้นแล้ว
เถิบขึ้นไปเลยมึงเถิบขึ้นไปหน่อยไหมอ่ะ
นะครับสงสัยจะได้เยอะนะครับ ให้ขยายที่ โอ้โหกดตัวเบลเลอร์เลยพ่อ กดตัวเบลเลอร์เลย ไอ้กด ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย อือหือลูกที่สี่ยิ่งเต็มลำไปใหญ่เลยคันนี้
กู้ไม่ต้องสู้กู้ไปเลย
โอ้ยแน่นมาก โอเคครับเดี๋ยวทำการลงต่อครับผมแล้วก็ไปกู้กันลูกที่ห้านะครับ
กู้ห้าลูก
อ่าไปต่อกันลูกที่ห้านะครับผม วันนี้กู้ห้าลูกนะครับนี่สี่ลูกแล้วโอ้โห เต็มลำเรือเลย นี่ครับสำหรับลูกที่ห้านะครับผม ทำการปลดหลักอยู่นะครับ นี่ครับผมลูกที่ห้านะครับ มาดูกันครับจะได้มากได้น้อยนะครับผม ลูกสุดท้ายละ โอ้โหพอได้นิดหน่อยครับ โอเค โอ้วันนี้ไม่เสียใจนะครับเต็มลำเรือนะครับ เต็มทุกช่องนะครับผม แน่นทุกช่อง อ่าสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับห้าลูกนะครับโอ้โห เต็มลำเรือสะใจเลยครับวันนี้ เต็มทุกช่องแน่นทุกช่องนะครับผม ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้จบภารกิจครับผมไป กลับบ้านได้